คำว่าเกินเนี่ยมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งเป็นต้นเหตุแห่งความผิดพลาดต้นเหตุแห่งความยุ่งยากลําบากคําว่าเกินคือไม่พอดีมันน้อยไปบ้างมันมากไปบ้างหรือมันแห้งไปบ้างมันเปียกไปบ้างอะไรก็ตามอ่ะที่เรียกว่ามันเกินพอเกินเมื่อไรก็สร้างความผิดพลาดหรือความวุ่นวายเป็นทุกข์ก็มาทั้งนั้นเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงครับ ถือเอาเป็นหลักสำคัญสำหรับแสดงใจความแห่งพรรมจันยร์เพราะอย่าให้มันเกินเช่นการมาสุขันลิกานุโยกนี่มันเกินอัตตกิลมะทานุโยกนี่มันขาดเรื่ออะไรก็ตามถ้ามันเป็นไปในทางใดทางหนึ่งอย่างสุดเวียนแล้วก็เรียกว่าเกินเ <c oughs> มื่อยู่ตรงกลางคือพอดีนั่นแหละ จะสําเร็จประโยชน์ <c oughs> ดี๋ยวนี้เราดูกันอย่างโลกโลกโดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันนี้ความวุ่นวายมันเกิดมาจากเรื่องเกินมันยากจนเกินไปบ้างมันมั่งมีเกินไปบ้าง <c oughs> หรือว่าอ่าคอยเอาส่วนเกินมากเกินไปเกินนี่หมายความว่าไม่ไม่สม,มควรแล้วเขาไม่ควรจะเอาแล้ว เขาก็ยังเอาอยู่เรื่อยไปไม่เห็นว่าเป็นส่วนเกินก็เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจทางการเมืองอะไรขึ้นมาในโลกนี้ทับซ้อนวุ่นวายไปหมดก็มีแต่เอาส่วนเกินขอบโดยส่วนเกินถ้าเราจะผิดส่วนเกินก็อย่าผิดเอาเองะผิดเพื่อช่วยผู้อื่นไม่เอาส่วนเกินเนี่ย ไม่ปฏิกระกทำส่วนเกินไม่สะสมส่วนเกินคือพัชมาปฏิปทามันไม่ใช่เกินอ่แล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นือถ้ามองอีกทางหนึ่งถ้ามันประกอบด้วยความถูกต้องแล้วมันไม่เกินถ้าว่าคนร่ำรวยก็มีใจบุญคนยากจนก็มีใจบุญปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันค เห็นนี้นล่ํารวยก็ใจบาปคนยากจนก็อยากจนก็ใจบาปมันมีส่วนเกินในข้อนี้ <c oughs> จึงเกิดปัญหาขึ้นมาพระพุทธเจ้าท่านจะตัดว่ากินอยู่แต่พอดีมัตันยุตตาจะพัดตัดสมิงความพอดีในการบริโภคความพอดีในการกินอยู่ในการเป็นอยู่ในการประพฤติกระทำมาในทั้งหลายนะั้นเป็นหัวใจของพรทธะกัณ์เป็นหัวใจของพระศาสนา